ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนรายการที่เคารพครับ ท่านกำลังฟังเสียงทิดบ้วนบางประม้า อดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์นะครับ เรากำลังคุยกันเรื่องลีลาวดี โดยเฉพาะลีลาวดีดอกหอม พันธุ์ดั้งเดิมโบราณบ้านเรา ก็คือกลีบดอกสีขาว นะตรงโคนดอกนั้นโคนกลีบ จะมีสีขาวอันนี้ก็เป็นลีลาวดีดอกหอมที่ชื่อว่าขาวพวง นะช่อใหญ่ นะจะมีอยู่ประมาณ สิบถึงสิบห้า ดอกต่อหนึ่งช่อ กลิ่นจะหอมเย็นๆและลีลาวดีสีนี้เนี่ย สีขาวเนี่ย ดั้งเดิมของเราเนี่ย ถ้าดอกที่ร่วง หลายคนก็เอาไปชุบแป้งทอด รับประทานได้ นะครับ อีกพันหนึ่ง นะที่ มีดอกหอมเหมือนกัน ชื่อว่าพันธุ์พวงหยก นะ พวงหยก พวงหยกนั้น เป็นลีลาวดีที่ ดอกอาจจะ เป็นลักษณะกลีบดอกทรงกลมใหญ่ นะสี จะออกสีเหลือง อมส้มอ่อนๆแหมนี้ท่านต้องไปหาภาพดูเองเนาะ พวงหยก จะออกสีเหลืองอมส้มอ่อน นะครับแล้วก็ขอบกลีบ นะขอบกลีบก็หมายว่าส่วนริมๆของของกลีบดอก จะมีสีแดงเข้ม นะ หลัง หลังดอกคำว่าหลังดอกหมายถึงว่า กลีบดอกด้านหลัง จะมีสีแดง อันนี้จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆโอ้ดอกดกครับ ดอกดก บานเป็นช่อ สวยงามมาก ชื่อพวงหยก อ่ะผมพูดชื่อพันธุ์ไหนถ้าลงจดชื่อพันธุ์ไว้ แล้วเดี๋ยวไปตามร้านต้นไม้ไปดู นะแล้วก็รวบรวมพันธุ์มาปลูกพวกนี้พวกดอกหอม นะอีกพันธุ์หนึ่งครับ อันนี้ เขาเรียกว่าสวยแบบอ่อนหวาน ชื่อพันธุ์เพชร พัชราภรณ์ เป็นลีลาวดีที่มี ไม้สีเนื้อ หรือสีน้ำตาล นะครับ ช่อดอกจะแน่นมากเป็นกระจุก นะ แล้วก็พอออกดอกแรกๆเนี่ย มันจะเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆสีไม่ฉูดฉาด นะไม่เข้มเหมือนพวงหยก นะจะเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆแล้วก็จะ ซีดจาง เป็นคล้ายๆเหมือนสีเนื้อสีเนื้อกับสีเนื้อคนเนี่ยออกน้ำตาลอ่อนๆนะ แล้วก็มีกลิ่นหอมเหมือนกัน นะครับ แต่ว่า ข้อเด่นของ พันธุ์เพชรพัชราภรณ์ก็คือว่า ใบ จะมีสี จะมีเส้นสีแดงพาดอยู่ นะครับนี่อันนี้คือลักษณะของพันธุ์เพชรพัชราภรณ์ดอกหอมเหมือนกัน ผมจะคัดมาพูดเฉพาะพันธุ์ดอกหอม นะครับ เอาเอาเฉพาะที่ดอกหอมนะฮะ ถ้า มีดอกไม่หอมก็ยังมีอีกหลายพันธุ์ เหลืองสิริมงคลนี่ผมชอบอันนี้ เพราะว่าเป็น กลีบดอกเนี่ยมันจะสีเหลืองแต่ขอบกลีบเนี่ยจะออกสีขาวแซม นะหอมเหมือนกันครับ แต่ว่า หอมไม่เยอะ นะคนไทยเรานี่ก็มีหอมหลายแบบใช่ไหมหอมเย็นๆหอมอ่อนๆ อันนี้เรียกหอมจางๆ คือหอมไม่มาก นะครับ เวลามองไอ้ พันเหลืองสิริมงคลเนี่ย จะมองดูคล้ายๆรูปดาว กลีบมันจะซ้อนกันแล้วก็หมุนเป็นเกลียวเล็กๆนะครับนี่ อันนี้ก็ ดอกหอม นะ อ่า อีกสายพันธุ์หนึ่ง ชื่อสายชื่อพันธุ์ว่าสังวานทับทิม อันนี้เป็นลูกไม้ใหม่ ที่มาแรงนะ สาเหตุ เพราะว่าดอกเนี่ยสีไม่ค่อยเหมือนคนอื่น นะมันจะเป็น ลักษณะสีชมพูออกเป็นสีบานเย็น นะครับ และฟอร์มดอกมันจะค่อนข้างกลม แล้วกลีบดอกมันจะซ้อนซ้อนซ้อนกัน นะซ้อนทับกันเยอะ นี่สังวาลทับทิมนะใน ก็ อาจจะไม่ค่อยหอม นะครับ ทีนี้ พี่น้องแฟนๆรายการครับ อันนี้ก็เป็น พันธุ์ที่มีชื่อไทยๆนะฮะแต่ว่า ชื่ออื่นๆที่เป็นไทยๆมีอีก พันธุ์ขาวพวงแคระ แม้เราบอกว่าขาวพวงนั้นดอกใหญ่ นะหอมเย็นๆแต่ว่าถ้าไป เลือกปลูก ลีลาวดีต้นเตี้ย นะครับ ก็เรียกว่าเป็นพวกแคระ ชื่อว่าพันธุ์ขาวพวงแคระ เป็นไม้พุ่มเตี้ย สูงไม่เกินสองเมตรนะครับ กลีบดอกจะเป็นรูป สีขาว และกลีบดอกจะรีรี ตรงกลางดอก นะตรงไส้กลางจะสีเหลืองสดชัดเจน นะครับ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็น พวก ที่เรียกว่าดอกขนาดจะไม่ใหญ่ จะขนาดเล็ก นะฮะ อ่า คราวนี้ อ่า เราไปดูพันธุ์ที่เป็นชื่อ ฝรั่งฝรั่ง กันบ้าง นะเอาเฉพาะพวกที่ ดอกหอมๆนะ ชื่อพันธุ์มาดามโพนี่ M A D A M P O N I อันนี้กลีบดอกนะครับ กลีบดอกจะมีลักษณะ ค่อนข้างเรียกว่า ห่อ ขอบมันจะห่อขึ้น นะฮะ แต่ว่า ลักษณะ ดอกนั้นจะมีลักษณะกลีบดอกบิด แล้วก็ แฉกปลายแหลม ห้าแฉกดูแล้วคล้ายๆเหมือนรูปดาว ตรงกลางของกลีบดอก จะออกเป็น สี แดงชมพู นะฮะแต่ว่าไอ้ตรงขอบขอบจะออกเป็นสีขาวแล้ว ตัวดอกกลีบดอกแต่ละกลีบเนี่ยมันจะบิดนิดหน่อยสวยอะดูแล้วสวย นะครับท่านลองจินตนาการตามไปแต่ที่สำคัญคืออะไรครับดอกนี่กลิ่นหอมมาก นี่มาดามโพนี่นะดอกจะหอมมาก นะครับ อีกพันหนึ่ง ชื่อพันธุ์ Aztec Gold A Z T E C แล้วก็ G O L D ที่แปลว่าทองนะครับ เป็นลีลาวดีที่มีดอก มีกลิ่นหอมเฉพาะตัว กลิ่นคล้ายอะไรครับ กลิ่นคล้ายลูกท้อสุกครับ นะกลิ่นคล้ายๆลูกท้อสุก ใบ จะมีลักษณะ เป็นรูปหอก ปลายแหลม นะครับ นี่สวยฮะ ขอบขอบกลีบ นะพอบานเป็นนานๆเนี่ย ขอบขอบขอบกลีบก็จะค่อยๆเปลี่ยนสี เป็นสีขาว พันธุ์นี้ ที่บ้านผมมี นะฮะหอมครับ ผมปลูกไว้ หน้าประตูบ้าน นะครับเอาเดี๋ยวเดี๋ยวผมพูดถึงพวก พันธุ์อะไรที่ดอกหอมๆก่อนนะ อีกพันธุ์หนึ่ง ที่ ดอกหอมๆก็คือพันธุ์ พิงค์แพนซี่ นะครับ พิงค์ที่แปลว่าชมพู นะ P A N S Y Pink Pansy อันนี้เป็นไม้นอก นะครับ ก็จะมีสีขาว แต่ว่าขอบกลีบดอกเนี่ย จะเป็นสีชมพู ดอกก็จะมีตั้งแต่ขนาดกลางถึงขนาดใหญ่ ฟอร์มดอกจะค่อนข้างกลมนะครับ นะจะค่อนข้างกลม ทรงดอกก็จะเป็นรูปถ้วย อันนี้ออกดอกดกตลอดทั้งปีเลย นะพิงค์แพนซี่ กลิ่นจะหอมมาก นะ หอมโชยแบบหอมหวาน คือไอ้กลิ่นหอมเนี่ยมันมีหอมหลายแบบบางดอกไม้บางอย่างหอมฉุนเลยก็มี นะนี่พิงค์แพนซี่ นะครับ หมดหรือยัง ยังครับ ยังมีอีกหลายชนิด ที่มีดอกหอม อย่างพันธุ์ที่ชื่อว่า เดี๋ยวมีอีกหลายพันธุ์ ผมจะขอเล่าให้ท่านได้ฟังในโอกาสต่อไปนะครับโปรดติดตามว่ามันมีพันธุ์ดอกหอมอะไรอีกนะครับ ท่านผู้ฟังครับ ถ้าท่านสงสัยเพิ่มเติมนะครับ ส่งถึง จดหมายนะ ทิดบ้วนบางประมาตู้ปนสิบสองกำแพงแสนนครปฐมเจ็ดสามหนึ่งสี่ศูนย์ถ้าส่งไลน์ก็ ไอ ดี ไลน์นะครับ แอท ไซน์ บี ยู เอ เอ็น สองสี่เก้าสี่ ท่านจะสั่งซื้อ ฟิโปเนกกำจัดปลวกทั้งในไร่นาและในบ้าน นะครับก็สั่งมาได้ทาง ไอ ดี ไลน์ สั่งซื้อ โอโลซอยอัลตร้า ที่จะไปราดรถเพื่อที่จะให้น้ำซึมลงดินได้ดีก็สั่งมาได้ หรือจะเป็น พรีแอม สาร กำจัด แมลงหวี่ขาว แล้วก็เพลี้ยแป้งน้ำแมลงปากดูดต่างๆนะครับเป็นสาร อินทรีย์ใช้ได้ทั้งระบบเกษตรอินทรีย์แล้วก็เกษตร จี เอ พี นะครับ วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร